ณ อารามอู่หลงอันเก่าแก่ ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหมอกหนา เณรน้อยนามว่าเสี่ยวหลง ได้เริ่มต้นชีวิตในร่มกาสาวพัสตร์ด้วยความกระตือรือร้น เขาเป็นเด็กที่มีดวงตา เป็นประกาย และเต็มไปด้วยคำถาม แต่ในใจของเขากลับซ่อนความกระวนกระวาย และความปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว อาจารย์เหอเทียนเจ้าอาวาสแห่งอารามอู่หลง เป็นพระสงฆ์ผู้มีเมตตาและปัญญา ท่านสังเกตเห็นความกระตือรือร้นที่แฝงไปด้วยความร้อนรนของเสี่ยวหลง จึงตัดสินใจที่จะมอบบทเรียนอันล้ำค่าให้แก่เณรน้อย วันหนึ่ง อาจารย์เหอเทียนพาเสี่ยวหลงไปยังลานวัด ซึ่งมีก้อนหินขนาดมหึมาตั้งตระหง่านอยู่ เสี่ยวหลง เจ้าจงย้ายก้อนหินนี้ออกจากลานวัด อาจารย์เหอเทียนกล่าวด้วยน้ำเสียงสงบ เสี่ยวหลงมองก้อนหินด้วยความทึ่งและกังวล มันใหญ่โตกว่าตัวเขาหลายเท่า แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ตนเอง เขาจึงเริ่มออกแรงผลักก้อนหินอย่างสุดกำลัง เหงื่อไหลซึมตามใบหน้าและร่างกาย แต่ก้อนหินก็ยังคงไม่ขยับเขยื้อน ท่านอาจารย์กระผมพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่ก้อนหินนี้ใหญ่เกินไป กระผมไม่สามารถย้ายมันได้ เสี่ยวหลงกล่าวด้วยน้ำเสียงเหนื่อยล้าและท้อแท้ อาจารย์เหอเทียน มองเสี่ยวหลงด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความเข้าใจ เสี่ยวหลง เจ้าจงกลับไปพักผ่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับมาลองใหม่อีกครั้ง เสี่ยวหลงกลับไปยังกุฏิด้วยความรู้สึกผิดหวัง เขาคิดถึงคำพูดของอาจารย์เหอเทียน และสงสัยว่าทำไมท่านถึงมอบภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ให้แก่เขา ในคืนนั้นเสี่ยวหลงนอนไม่หลับ เขาพลิกตัวไปมาบนเตียง และมองไปยังแสงจันทร์ที่สาดส่องผ่านหน้าต่าง เขาคิดถึงก้อนหินมหึมา และสงสัยว่าเขาจะสามารถย้ายมันได้อย่างไร เช้าวันรุ่งขึ้นเสี่ยวหลงกลับไปยังลานวัด และเริ่มผลักก้อนหินอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ได้ใช้เพียงแค่แรงกาย แต่ยังใช้ความคิด เขาพยายามมาหาจุดอ่อนของก้อนหิน และสังเกตพื้นดินรอบๆมัน เขาพบว่ามีดินที่อ่อนนุ่มอยู่บางจุด เขาจึงเริ่มขุดดินรอบๆก้อนหิน เพื่อให้มันเคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้น เขาใช้ไม้ค้ำยัน และใช้น้ำราดเพื่อให้พื้นลื่นขึ้น แต่ไม่ว่าเขาจะทำอย่างไร ก้อนหินก็ยังคงไม่ขยับ วันแล้ววันเล่าสัปดาห์แล้ว สัปดาห์เล่าเสี่ยวหลง พยายามผลักก้อนหินเขาเหนื่อยล้า ทั้งร่างกายและจิตใจ เขาเริ่มสงสัยในความสามารถของตนเอง และตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเขาถึงต้องเสียเวลาไปกับภารกิจที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสำเร็จ อาจารย์เหอเทียนเฝ้ามองเสี่ยวหลงอยู่ห่างๆ ท่านไม่ได้พูดอะไร แต่รอยยิ้มบนใบหน้าของท่านบ่งบอกถึงความเข้าใจและความอดทน วันหนึ่งขณะที่เสี่ยวหลงกำลังพักเหนื่อย เขาสังเกตเห็นว่าใต้ก้อนหินมีดินที่เริ่มอ่อนตัว และมีรอยแหว่งเล็กๆบางจุด เขาเริ่มเข้าใจบางสิ่ง แต่ก็ยังไม่แน่ใจนัก ท่านอาจารย์กระผมสังเกตเห็นว่าก้อนหินเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว เสี่ยวหลงกล่าวกับอาจารย์เหอเทียน อาจารย์เหอเทียน พยักหน้าเสี่ยวหลงเจ้า ได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญแล้ว ความพยายามและความอดทน สามารถเอาชนะอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ได้ เสี่ยวหลงมองไปยังก้อนหินมหึมา และเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นในทันที แต่เป็นการสะสมของความพยายามเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นซ้ำๆ ท่านอาจารย์กระผมเข้าใจแล้ว เสี่ยวหลงกล่าว ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งทางร่างกายเท่านั้น แต่ยังขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งทางจิตใจด้วย อาจารย์เหอเทียน ยิ้มอย่างพึงพอใจ เสี่ยวหลงเจ้าได้เรียนรู้ที่จะเอาชนะเงาของก้อนหินแล้ว แต่การเดินทางของเจ้ายังไม่สิ้นสุด หลังจากที่เสี่ยวหลงได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าจากก้อนหินมหึมา เขาก็เริ่มเข้าใจว่าการเดินทางสู่ปัญญาไม่ใช่การแข่งขันกับเวลา แต่เป็นการเดินทางภายในที่ต้องใช้ความอดทนและความเพียรพยายาม อาจารย์เหอเทียนเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเสี่ยวหลง ท่านจึงตัดสินใจที่จะนำเณรน้อยไปสู่บทเรียนที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น วันหนึ่ง อาจารย์เหอเทียนพาเสี่ยวหลงไปยังน้ำตกที่อยู่ลึกเข้าไปในป่า เสี่ยวหลง เจ้าจงมองดูน้ำตกนี้ อาจารย์เหอเทียนกล่าว เสี่ยวหลงมองไปยังน้ำตกที่ไหลลงมาจากหน้าผาสูงชัน น้ำที่ไหลแรง กระทบกับโขดหิน เกิดเป็นเสียงดังกึกก้อง เจ้าเห็นอะไรบ้าง อาจารย์เหอเทียนถาม กระผมเห็นน้ำที่ไหลแรง และโขดหินที่แข็งแกร่ง เสี่ยวหลงตอบ ใช่แล้ว อาจารย์เหอเทียนกล่าว แต่เจ้าลองมองดูให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เสี่ยวหลงมองดูน้ำตกอย่างตั้งใจ เขาเริ่มสังเกตเห็นว่าน้ำที่ไหลแรงสามารถกัดกร่อนโขดหินให้เป็นร่องลึกได้ ท่านอาจารย์กระผมเห็นว่าน้ำสามารถกัดกร่อนโขดหินได้ เสี่ยวหลงกล่าว ถูกต้อง อาจารย์เหอเทียน กล่าว น้ำที่ดูอ่อนโยน สามารถเอาชนะโขดหินที่แข็งแกร่งได้ ด้วยความอดทนและความเพียรพยายาม เสี่ยวหลงเข้าใจในทันทีว่าบทเรียนนี้ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำและโขดหินเท่านั้น แต่เกี่ยวกับจิตใจของเขาเอง ท่านอาจารย์กระผมเข้าใจแล้ว เสี่ยวหลงกล่าว ความอ่อนโยนและความอดทนสามารถเอาชนะความแข็งกระด้างและความใจร้อนได้ อาจารย์เหอเทียนยิ้มอย่างพึงพอใจ เสี่ยวหลงเจ้าได้เรียนรู้ที่จะมองเห็นแสงแห่งปัญญาแล้ว แต่การเดินทางของเจ้ายังไม่สิ้นสุด หลังจากนั้นอาจารย์เหอเทียนได้สอนธรรมะและฝึกสมาธิให้แก่เสี่ยวหลงอย่างเข้มงวด เณรน้อยได้เรียนรู้ที่จะควบคุมจิตใจของตนเอง และเข้าใจถึงความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง วันหนึ่ง อาจารย์เหอเทียนเรียกเสี่ยวหลงมาพบ เสี่ยวหลง เจ้าได้เรียนรู้ที่จะเอาชนะเงาของก้อนหิน และมองเห็นแสงแห่งปัญญาแล้ว แต่เจ้ายังต้องเรียนรู้ที่จะแบ่งปันแสงนั้นให้กับผู้อื่น อาจารย์เหอเทียนพาเสี่ยวหลงไปยังหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กับอาราม หมู่บ้านแห่งนี้กำลังเผชิญกับภัยแล้ง ชาวบ้านขาดแคลนน้ำและอาหาร เสี่ยวหลงได้ใช้ความรู้และปัญญาที่เขาได้รับจากอาจารย์เหอเทียน ช่วยเหลือชาวบ้าน เขาได้สอนวิธีการขุดบ่อน้ำและวิธีการปลูกพืชที่ทนต่อความแห้งแล้ง ชาวบ้านรู้สึกขอบคุณเสี่ยวหลงเป็นอย่างมาก พวกเขาเรียกเขาว่าพระโพธิสัตว์ เมื่อเสี่ยวหลงกลับมายังอาราม อาจารย์เหอเทียนกล่าวว่า เสี่ยวหลงเจ้าได้เรียนรู้ที่จะแบ่งปันแสงแห่งปัญญาแล้ว บัดนี้เจ้าได้กลายเป็นพระภิกษุที่แท้จริงแล้ว เสี่ยวหลงก้มลงกราบอาจารย์เหอเทียนด้วยความเคารพ ขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่เมตตาชี้แนะ กระผมจะจดจำคำสอนของท่านอาจารย์ไว้ในใจตลอดไป หลังจากนั้นเสี่ยวหลงได้ออกเดินทางไปทั่วแผ่นดิน เพื่อเผยแผ่ธรรมะและช่วยเหลือผู้คน เขาได้กลายเป็นพระภิกษุผู้มีชื่อเสียง และเป็นที่เคารพรักของทุกคน นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ หากเรามีความพากเพียรและไม่ยอมแพ้ แม้สิ่งที่ทำอาจดูไม่มีผลในวันนี้ แต่หากเราสม่ำเสมอวันหนึ่งความพยายามนั้นจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ น้ำหยดลงหินทุกวัน หินยังกร่อน ความพยายามที่ไม่หยุดยั้งย่อมนำไปสู่ความสำเร็จ ก่อนจะฟังเรื่องถัดไป รบกวนกดไลค์ ขอสัก10 ไลค์ก็ดีใจมากแล้วค่ะ ถ้ากดติดตามด้วยจะปลื้มใจมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เรื่องที่2สะพานแห่งปัญญา ณ วัดเก่าแก่ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาอันสูงชัน มีหลวงจีนชราผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมนามว่า อาจารย์ไปหยุน ท่านเป็นปราชญ์ผู้ล่วงรู้ความจริงแห่งชีวิต และมีเณรน้อยนามว่าเสี่ยวชานผู้ซึ่งกระหายในความรู้และปัญญา เสี่ยวชานเป็นเณรที่มีสติปัญญาเฉียบแหลม แต่ด้วยวัยที่ยังเยาว์ทำให้เขาเป็นคนใจร้อน และต้องการคำตอบของทุกสิ่งอย่างรวดเร็ว วันหนึ่ง เสี่ยวชานได้เข้าไปหาอาจารย์ไปหยุนด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสงสัย ท่านอาจารย์ข้าได้ศึกษาพระธรรมฝึกสมาธิ และอ่านตำราปรัชญามากมาย แต่ข้ายังไม่พบปัญญาที่แท้จริง ข้าควรทำเช่นไร จึงจะบรรลุสัจธรรม อาจารย์ไปหยุนมองเสี่ยวชานด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยความเมตตา ก่อนจะกล่าวว่า หากเจ้าต้องการค้นหาปัญญาที่แท้จริง จงเดินทางไปยังหมู่บ้านที่อยู่อีกฟากของภูเขา และตามหาสะพานแห่งปัญญาให้พบ เสี่ยวชานขมวดคิ้วด้วยความสงสัย สะพานแห่งปัญญาคือสิ่งใดหรือขอรับ เมื่อเจ้าพบมันเจ้าจะเข้าใจเอง อาจารย์กล่าวด้วยรอยยิ้ม แม้จะเต็มไปด้วยความสงสัย แต่เสี่ยวชานก็ตัดสินใจออกเดินทางตามคำสอนของอาจารย์ เสี่ยวชานเดินทางผ่านหุบเขา ลึกลัดเลาะลำธารใส และฝ่าผืนป่าทึบ จนในที่สุดก็มาถึงแม่น้ำสายใหญ่ที่ขวางกั้นระหว่างเขากับหมู่บ้านอีกฟากหนึ่ง เขามองไปรอบๆ แต่ไม่พบสะพานใดๆ มีเพียงกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากไหลผ่านเท่านั้น หรือว่าสะพานแห่งปัญญาได้ถูกทำลายไปแล้ว เสี่ยวชานพึมพำกับตัวเอง ขณะที่เขากำลังครุ่นคิดอยู่นั้น ชายชราคนหนึ่งก็เดินผ่านมา เขาถือไม้เท้าเก่าๆ และมองเสี่ยวชานด้วยรอยยิ้ม เหตุใดเจ้าจึงยืนอยู่ที่นี่ ชายชราถาม ข้ามาที่นี่เพื่อตามหาสะพานแห่งปัญญา แต่ข้ากลับไม่พบมันเลย เสี่ยวชานตอบ ชายชราหัวเราะเบาๆ เจ้าคิดว่าสะพานแห่งปัญญาคือสิ่งที่สร้างขึ้นจากไม้และหินหรือ เสี่ยวชานสับสน แล้วมันคือสิ่งใดกัน ชายชราตอบเพียงว่า เจ้าจะไม่มีวันพบสะพาน หากเจ้าไม่เริ่มสร้างมันด้วยตัวเอง คำพูดของชายชราทำให้เสี่ยวชานฉุกคิด เขาเดินไปตามริมแม่น้ำและสังเกตเห็นชาวบ้านบางคนกำลังพยายามข้ามน้ำโดยใช้ท่อนไม้เป็นสะพานชั่วคราว บางคนพายเรือข้ามไป และบางคนถึงกับเดินลุยน้ำข้ามไป เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าสะพานแห่งปัญญาไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่แล้ว แต่เป็นสิ่งที่ต้องสร้างขึ้นด้วยตัวเอง หากเขารอสะพานที่มีอยู่แล้ว เขาอาจต้องรอไปตลอดชีวิต แต่หากเขาเริ่มสร้างสะพานด้วยตัวเอง เขาก็จะสามารถข้ามไปยังจุดหมายได้ เสี่ยวชานตัดสินใจที่จะช่วยเหลือชาวบ้านในการสร้างสะพานไม้ข้ามแม่น้ำ เขาใช้เวลาหลายเดือนในการเรียนรู้วิธีการตัดไม้ ต่อคาน และสร้างสะพานที่มั่นคง ในช่วงเวลาที่เสี่ยวชานกำลังสร้างสะพาน เขาได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่ามากมาย เขาได้เรียนรู้ถึงความอดทน ความพยายามและความร่วมมือ เขาได้เรียนรู้ว่าการสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จนั้น ต้องใช้เวลาและความอดทน เขาได้เรียนรู้ว่าความพยายามอย่างไม่ย่อท้อจะนำไปสู่ความสำเร็จ และเขาได้เรียนรู้ว่าการทำงานร่วมกับผู้อื่นจะทำให้งานสำเร็จได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้เสี่ยวชานยังได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการช่วยเหลือผู้อื่น เขาได้เห็นรอยยิ้มและความสุขของชาวบ้านเมื่อสะพานใกล้เสร็จสมบูรณ์ และเขารู้สึกได้ถึงความสุขที่แท้จริงจากการได้ช่วยเหลือผู้อื่น ในที่สุดสะพานไม้ก็เสร็จสมบูรณ์ ไม่เพียงแต่เสี่ยวชานจะสามารถข้ามไปยังหมู่บ้านได้เท่านั้น แต่ชาวบ้านทุกคนก็สามารถใช้สะพานนี้ได้เช่นกัน ขณะที่เขาก้าวเท้าข้ามสะพาน เขานึกถึงคำพูดของอาจารย์ไปหยุน เมื่อเจ้าพบมันเจ้าจะเข้าใจเอง ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่า ปัญญาไม่ใช่สิ่งที่รอให้คนอื่นมอบให้ แต่มันคือสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นเอง หลังจากข้ามสะพานไปยังหมู่บ้านเสี่ยวชาน ใช้เวลาอยู่ที่นั่นเพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน เขาได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของชาวบ้าน ได้เรียนรู้ถึงความยากลำบาก และได้เรียนรู้ถึงความสุขที่แท้จริง เขาได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีสิ่งของมากมาย แต่อยู่ที่การมีชีวิตที่เรียบง่าย และมีความสุขกับสิ่งที่มี เขาได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย และเขาได้เรียนรู้ว่าการมีน้ำใจต่อผู้อื่น จะทำให้เรามีความสุข หลังจากใช้เวลาอยู่ที่หมู่บ้านเป็นเวลาหลายเดือน เสี่ยวชานก็ตัดสินใจเดินทางกลับสู่วัด เมื่อเขากลับมาถึงอาจารย์ไปหยุนมองเขาด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความเมตตา เจ้าได้พบสะพานแห่งปัญญาหรือไม่ อาจารย์ถาม เสี่ยวชานยิ้มและโค้งคำนับ ข้าพบมันแล้ว ขอรับ และข้าได้สร้างมันขึ้นด้วยมือของข้าเอง อาจารย์พยักหน้า ดีมากเจ้าตระหนักแล้วว่า ปัญญาที่แท้จริงเกิดขึ้น เมื่อเราลงมือสร้างมัน ไม่ใช่แค่รอให้มีอยู่แล้ว เสี่ยวชานเข้าใจแล้วว่า การเดินทางครั้งนี้ ไม่ได้เป็นการเดินทางเพื่อค้นหาสะพาน แต่เป็นการเดินทางเพื่อค้นหาปัญญาที่แท้จริงในตัวเขาเอง หลังจากที่เสี่ยวชานกลับมาถึงวัด อาจารย์ไปหยุนสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเขา เสี่ยวชานดูสงบและสุขุมมากขึ้น ดวงตาของเขามีประกายแห่งปัญญาและรอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความเมตตา เจ้าได้เรียนรู้อะไรจากการเดินทางครั้งนี้บ้าง อาจารย์ถาม เสี่ยวชานตอบว่า ข้าได้เรียนรู้ว่าปัญญาไม่ได้อยู่ที่การรอคอย แต่อยู่ที่การลงมือทำ ข้าได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ที่การช่วยเหลือผู้อื่น และข้าได้เรียนรู้ว่าการเดินทางที่แท้จริงคือการเดินทางภายใน อาจารย์พยักหน้า เจ้าเข้าใจแล้วเสี่ยวชานปัญญาที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การมีความรู้มากมาย แต่อยู่ที่การเข้าใจความจริงแห่งชีวิต และการนำความรู้นั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ หลังจากที่เสี่ยวชานเข้าใจถึงปัญญาที่แท้จริง เขาเริ่มฝึกฝนตนเองอย่างหนัก เขาฝึกสมาธิ ฝึกฝนการควบคุมจิตใจ และฝึกฝนการมองเห็นความจริงภายใน เขาได้เรียนรู้ว่าจิตใจของมนุษย์นั้นเหมือนกับแม่น้ำที่เชี่ยวกราก หากเราไม่ควบคุมมัน มันก็จะพัดพาเราไปตามกระแส แต่หากเราฝึกฝน เราก็จะสามารถควบคุมมันได้ และนำทางมันไปสู่ความสงบสุข เขาได้เรียนรู้ว่าความทุกข์และความสุขนั้นเกิดจากจิตใจของเราเอง หากเราปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น เราก็จะสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ และหากเราสร้างความสุขจากภายใน เราก็จะมีความสุขอย่างแท้จริง เมื่อเสี่ยวชานบรรลุถึงปัญญาที่แท้จริง เขาเริ่มเผยแผ่คำสอนของเขาให้กับผู้อื่น เขาเดินทางไปยังหมู่บ้านต่างๆ และสอนชาวบ้านถึงวิธีการสร้างสะพานแห่งปัญญา เขาไม่ได้สอนให้ชาวบ้านสร้างสะพานไม้ แต่เขาสอนให้ชาวบ้านสร้างสะพานแห่งปัญญาในจิตใจของตนเอง เขาสอนให้ชาวบ้านรู้จักความอดทน ความพยายาม และความร่วมมือเขาสอนให้ชาวบ้านรู้จักการช่วยเหลือผู้อื่น และเขาสอนให้ชาวบ้านรู้จักการมองเห็นความจริงภายใน ด้วยคำสอนของเสี่ยวชานชาวบ้าน เริ่มเปลี่ยนแปลงตนเอง พวกเขาเริ่มช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พวกเขาเริ่มสร้างชุมชนที่เต็มไปด้วยความเมตตาและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ พวกเขาเริ่มเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีสิ่งของมากมาย แต่อยู่ที่การมีชีวิตที่เรียบง่าย และมีความสุขกับสิ่งที่มี พวกเขาเริ่มเข้าใจว่าการช่วยเหลือผู้อื่นคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย และพวกเขาเริ่มเข้าใจว่าการมีน้ำใจต่อผู้อื่นจะทำให้พวกเขามีความสุข สะพานแห่งปัญญาที่เสี่ยวชานสร้างขึ้นไม่ได้เป็นเพียงสะพานไม้ แต่เป็นสะพานแห่งปัญญาที่ยั่งยืน มันเป็นสะพานที่เชื่อมโยงจิตใจของผู้คนเข้าด้วยกัน มันเป็นสะพานที่นำทางผู้คนไปสู่ความสงบสุข และมันเป็นสะพานที่สร้างชุมชนที่เต็มไปด้วยความเมตตาและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สะพานแห่งปัญญาไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของความเข้าใจที่แท้จริง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความหวังและแรงบันดาลใจ เมื่อเวลาผ่านไปเสี่ยวชานได้กลายเป็นอาจารย์ไปหยุนคนใหม่ เขาได้ถ่ายทอดปัญญาที่เขาได้รับให้กับศิษย์รุ่นต่อๆไป เขาได้สอนให้ศิษย์ของเขารู้จักการสร้างสะพานแห่งปัญญาในจิตใจของตนเอง เขาได้สอนให้ศิษย์ของเขารู้จักการช่วยเหลือผู้อื่น และเขาได้สอนให้ศิษย์ของเขารู้จักการมองเห็นความจริงภายใน เขาได้สร้างศิษย์ที่มีปัญญาและเมตตา ซึ่งพร้อมที่จะเผยแผ่คำสอนของเขาให้กับผู้อื่นต่อไป บทสรุปของเรื่อง สะพานแห่งปัญญาเป็นสัญลักษณ์ของความเข้าใจที่แท้จริง หากเรามัวแต่รอให้ปัญหาคลี่คลายไปเอง เราอาจรอไปตลอดชีวิต แต่หากเราลงมือสร้างสะพานด้วยตนเอง เราจะพบหนทางไปสู่ปัญญาที่แท้จริง ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ อย่ารอให้คนอื่นนำทางจงสร้างเส้นทางของตัวเอง ปัญญาที่แท้จริงเกิดจากการลงมือทำ ไม่ใช่แค่การอ่านตำรา หากต้องการเปลี่ยนแปลงโลก จงเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง หวังว่านิทานเรื่องนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจว่าปัญญาไม่ได้มาจากการรอคอย แต่เกิดจากการลงมือทำ เรื่องที่ 3 ต้นไม้แห่งปัญญา บทที่ 1 หมู่บ้านแห่งความสงบ และต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ณ เชิงเขาที่ปกคลุมไปด้วยหมอกจางๆ มีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่า หมู่บ้านผิงอัน ตั้งอยู่หมู่บ้านแห่งนี้ เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของความสงบสุขและความเรียบง่าย ใจกลางหมู่บ้านมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่ชาวบ้านเคารพนับถือ ต้นไม้นี้มีชื่อว่า ต้นไม้แห่งปัญญา เชื่อกันว่าเป็นที่สิงสถิตของเทพเจ้าแห่งปัญญา ผู้คอยมอบคำแนะนำและปัญญาให้กับผู้ที่แสวงหา ทุกปี ในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ ชาวบ้านจะมารวมตัวกันใต้ต้นไม้แห่งปัญญา เพื่อขอพรและรับฟังคำสอนจากเทพเจ้า พวกเขาเชื่อว่าการได้สัมผัสกับพลังแห่งปัญญา จะนำพาความสุขและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิต บทที่ 2 สามสหาย ผู้แสวงหาปัญญา วันหนึ่ง มีชายหนุ่ม3คนชื่อว่าจางเหลย และเฉินเดินทางมายังหมู่บ้านผิงอัน พวกเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน แต่มีความปรารถนาที่แตกต่างกัน จางเป็นพ่อค้าหนุ่มผู้ทะเยอทะยาน เขาต้องการปัญญาเพื่อที่จะร่ำรวยและประสบความสำเร็จในธุรกิจ เหลยเป็นนักกวีหนุ่มผู้มีชื่อเสียง เขาต้องการปัญญาเพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่ยิ่งใหญ่และเป็นที่จดจำ เฉินเป็นชาวนาหนุ่มผู้เรียบง่าย เขาต้องการปัญญาเพื่อที่จะเข้าใจชีวิตและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เมื่อพวกเขามาถึงหมู่บ้านผิงอัน พวกเขาได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้แห่งปัญญาและเทพเจ้าที่สิงสถิตอยู่ พวกเขาตัดสินใจที่จะไปขอคำแนะนำจากเทพเจ้า บทที่ 3 การทดสอบของชายชรา เมื่อพวกเขามาถึงใต้ต้นไม้แห่งปัญญา พวกเขาได้พบกับชายชราคนหนึ่งที่มีใบหน้าเปี่ยมด้วยเมตตา ชายชรากล่าวว่า หากพวกเจ้าต้องการปัญญาจากเทพเจ้า พวกเจ้าต้องตอบคำถามของข้าให้ได้ ชายชราถามคำถามแรก สิ่งใดที่มีค่าที่สุดในชีวิต จางตอบอย่างไม่ลังเลว่า เงินทอง เลยตอบด้วยความมั่นใจว่า ชื่อเสียง เฉินตอบด้วยความสงบว่า ความสุข ชายชราส่ายหัว และกล่าวว่าคำตอบของพวกเจ้ายังไม่ถูกต้อง ชายชราถามคำถามที่สอง สิ่งใดที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิต จางตอบว่าการแสวงหาผลประโยชน์ เลยตอบว่าการสร้างชื่อเสียง เฉินตอบว่าการใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ชายชรายิ้ม และกล่าวว่าคำตอบของพวกเจ้าเริ่มเข้าใกล้ความจริงแล้ว ชายชราถามคำถามสุดท้าย สิ่งใดคือปัญญาที่แท้จริง บทที่ 4 คำตอบแห่งปัญญาและเมล็ดพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ ทั้งสามคนเงียบไปครู่หนึ่ง พวกเขาครุ่นคิดถึงคำถามของชายชรา แต่ละคนพยายามที่จะหาคำตอบที่ถูกต้อง ในที่สุด เฉินก็เอ่ยขึ้นว่า ปัญญาที่แท้จริง คือการเข้าใจธรรมชาติของชีวิต การยอมรับความเปลี่ยนแปลง และการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ชายชรายิ้มและกล่าวว่าคำตอบของเจ้าถูกต้องแล้ว ทันใดนั้นมีแสงสีทองส่องลงมาจากต้นไม้แห่งปัญญา และปรากฏร่างของเทพเจ้าแห่งปัญญา เทพเจ้ากล่าวว่า ปัญญาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การแสวงหาเงินทองหรือชื่อเสียง แต่อยู่ที่การเข้าใจชีวิตและการใช้ชีวิตอย่างมีสติ เทพเจ้ามอบเมล็ดพันธุ์ต้นไม้ให้กับเฉิน และกล่าวว่าจงนำเมล็ดพันธุ์นี้ไปปลูก และดูแลมันให้ดี เมื่อมันเติบโต มันจะมอบปัญญาให้กับเจ้าและคนรอบข้าง บทที่ 5 การเดินทางกลับและการเติบโตของต้นไม้ เฉินรับเมล็ดพันธุ์ด้วยความขอบคุณ และเดินทางกลับบ้านเขาปลูกเมล็ดพันธุ์ในสวนหลังบ้าน และดูแลมันอย่างดี เขาคอยรดน้ำพรวนดินและให้ปุ๋ยแก่ต้นไม้ ต้นไม้เติบโตอย่างรวดเร็ว มันมีใบสีเขียวสดใส และกิ่งก้านที่แข็งแรง เมื่อต้นไม้เติบโตเต็มที่ มันก็เริ่มออกดอก และผลดอกไม้มีสีขาวบริสุทธิ์ และผลไม้มีรสชาติหวานหอม ผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมายังบ้านของเฉิน เพื่อขอคำแนะนำและปัญญาจากเขา เฉินแบ่งปันปัญญาที่เขาได้รับให้กับทุกคน เขาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้แห่งปัญญาและคำสอนของเทพเจ้า บทที่ 6 การแบ่งปันปัญญาและการเปลี่ยนแปลง ผู้คนที่ได้รับคำแนะนำจากเฉิน ต่างก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น พวกเขาเข้าใจชีวิตมากขึ้น พวกเขายอมรับความเปลี่ยนแปลง พวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมู่บ้านผิงอันกลายเป็นศูนย์กลางแห่งปัญญา ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาเพื่อเรียนรู้จากเฉิน และต้นไม้แห่งปัญญา บทที่ 7 บทสรุปและข้อคิด เรื่องราวของเฉินและต้นไม้แห่งปัญญาได้ถูกเล่าขานต่อกันมาหลายชั่วอายุคน มันเป็นเรื่องราวที่สอนให้ผู้คนรู้ว่าปัญญาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การแสวงหาวัตถุหรือชื่อเสียง แต่อยู่ที่การเข้าใจชีวิตและการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ปัญญาที่แท้จริงคือการเข้าใจธรรมชาติของชีวิต ปัญญาที่แท้จริงคือการยอมรับความเปลี่ยนแปลง ปัญญาที่แท้จริงคือการใช้ชีวิตอย่างมีสติ การแบ่งปันปัญญาให้กับผู้อื่นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และมีคุณค่า หวังว่านิทานเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์และให้ข้อคิดที่ดีแก่คุณ เรื่องที่ 4 บทที่ 1 วัดสันโดษและหลวงจีนผู้เปี่ยมเมตตา ณ หุบเขาอันเงียบสงบที่ปกคลุมด้วยม่านหมอกจางๆ มีวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งซ่อนตัวอยู่ วัดแห่งนี้เป็นที่พำนักของหลวงจีนชรา ผู้มีปัญญาเฉียบแหลม นามว่าอาจารย์จันทรา ท่านเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านในละแวกนั้น และเป็นที่พึ่งทางใจของศิษยานุศิษย์มากมาย ที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศ อาจารย์จันทราเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาและปัญญา ท่านมักจะใช้เวลาในการนั่งสมาธิและศึกษาธรรมะ ท่านเชื่อว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีหรือการครอบครอง แต่อยู่ที่การปล่อยวางและการยอมรับ บทที่ 2 เสี่ยวหลงผู้สับสนในชีวิต วันหนึ่ง มีศิษย์คนหนึ่งนามว่าเสี่ยวหลง เดินทางมาหาอาจารย์จันทราด้วยใบหน้าทุกข์ระทม เขากล่าวว่า อาจารย์ครับ ข้าพเจ้าพยายามอย่างหนักที่จะเข้าใจชีวิต แต่ยิ่งพยายามก็ยิ่งสับสน ข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ในเขาวงกตที่ไม่มีทางออก เสี่ยวหลงเป็นชายหนุ่มที่ฉลาดและมีความมุ่งมั่น แต่เขากลับรู้สึกว่าชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความไม่แน่นอน เขาพยายามที่จะแสวงหาความสุขและความสำเร็จ แต่กลับพบว่ายิ่งไขว่คว้าก็ยิ่งห่างไกล บทที่ 3 การเดินทางสู่บึงจันฉาย อาจารย์จันสายิ้มอย่างเมตตา และกล่าวว่า เสี่ยวหลงเจ้าจงตามข้ามา ท่านพาเสี่ยวหลงเดินไปยังบึงน้ำใสที่อยู่หลังวัด ในคืนนั้นพระจันทร์เต็มดวงส่องแสงสว่างลงมา ทำให้บึงน้ำเปล่งประกายราวกับกระจก เสี่ยวหลงเจ้าจงมองลงไปในบึงน้ำ อาจารย์จันทรากล่าว เสี่ยวหลงมองลงไปในบึงน้ำ เขาเห็นเงาสะท้อนของพระจันทร์ที่สวยงาม แต่เมื่อเขาขยับตัวเงาสะท้อนนั้นก็สั่นไหวและบิดเบี้ยว บทที่ 4 บทเรียนจากเงาสะท้อน เจ้าเห็นอะไร อาจารย์จันทราถาม ข้าพเจ้าเห็นเงาสะท้อนของพระจันทร์ เสี่ยวหลงตอบ และเจ้าเห็นอะไรอีก อาจารย์จันทราถามอีกครั้ง ข้าพเจ้าเห็นว่าเงาสะท้อนนั้นไม่แน่นอน มันเปลี่ยนแปลงไปตามการเคลื่อนไหวของข้าพเจ้า เสี่ยวหลงตอบ ถูกต้อง อาจารย์จันทรากล่าว ชีวิตก็เช่นเดียวกับเงาสะท้อนในบึงน้ำ มันไม่แน่นอน และเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป จะทำให้เจ้าทุกข์ทรมาน บทที่ 5 การปล่อยวางและความสุขที่แท้จริง แต่ข้าพเจ้าจะทำอย่างไรได้ เสี่ยวหลงถาม จงเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง อาจารย์จันทราตอบ จงปล่อยวางความคาดหวัง ความปรารถนา และความกลัวจงยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และจงใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันขณะ เสี่ยวหลงเงียบไปครู่หนึ่ง เขาครุ่นคิดถึงคำสอนของอาจารย์จันทรา เขาเริ่มเข้าใจว่าความทุกข์ของเขาเกิดจากการยึดติดกับสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้ ข้าพเจ้าเข้าใจแล้วครับ เสี่ยวหลงกล่าว ข้าพเจ้าจะเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันขณะ อาจารย์จันทรายิ้มและกล่าวว่า จงจำไว้ว่าชีวิตคือการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง จงมีความสุขกับทุกย่างก้าวของการเดินทาง บทที่ 6 การเปลี่ยนแปลงและชีวิตที่สงบสุข นับตั้งแต่วันนั้น เสี่ยวหลงก็เปลี่ยนแปลงไป เขาเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เขาเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีหรือการครอบครอง แต่อยู่ที่การปล่อยวางและการยอมรับ เขาเริ่มใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสงบสุข เขาใช้เวลาในการทำสมาธิศึกษาธรรมะ และช่วยเหลือผู้อื่น เขากลายเป็นผู้ที่มีจิตใจสงบและเปี่ยมไปด้วยความเมตตา บทที่ 7 บทสรุปและข้อคิด เรื่องราวของเสี่ยวหลงและอาจารย์จันทราได้ถูกเล่าขานต่อกันมาหลายชั่วอายุคน มันเป็นเรื่องราวที่สอนให้ผู้คนรู้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การแสวงหาวัตถุหรือชื่อเสียง แต่อยู่ที่การปล่อยวางและการยอมรับ ชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง จงเรียนรู้ที่จะยอมรับและปรับตัว การยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป จะนำมาซึ่งความทุกข์ จงเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความคาดหวัง ความปรารถนา และความกลัว จงใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันขณะและมีความสุขกับทุกย่างก้าวของการเดินทาง ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้ รบกวนกดไลค์ ขอสัก10 like ก็ดีใจมากแล้วค่ะ ถ้ากดติดตามด้วยจะปลื้มใจมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ